กับสวัสดีครั้งกับ Far Cry New Dawn นะฮะ ผมไม่รู้ว่าศึกสุดท้ายหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผม ในเรื่องเนาะ ผมได้จัดการ เฮ้ย ผมได้จัดการไมกี้กับรูเรียบร้อย แล้วตอนนี้กำลังจะตาม ไปยันต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ที่อีธานและโจเซฟอยู่ อีธานจับตัวโจเซฟไป นี่แหละ ไม่ไกลละ ใกล้ๆ สู้กับมันได้ไหม มึงสู้ได้ไหม เฮ้ยโหดร้ายมาก สู้ไม่ได้นี่หว่า เวนเอ้ย กูก็นึกว่าสู้ได้ โอเค ศึกสุดท้ายเราต้องจัดเต็มฮะ โดยการเปลี่ยนชุด มาแล้วนักโทษนักโทษ วันนี้แหละ ฮ่าฮ่า มันคือการเปลี่ยนชุดเหรอ ว้าฮ่ามาแน่ อะไร ทางไหนวะ โอเคด้านหลังไอเวน ไม่มีรถด้วย วิ่งอ่ะ ไม่รีบใช้ โอ้โหโห ว้า โอ้ย ขอโทษครับ เสร็จสิ้น ไปละ ไปเถอะ วอร์มมือ วอร์มมือ มันคือการวอร์มมือนะ วิ่งยาวๆ วอร์มมือมันไปหน่อย ปล่อยแม่งมาเถอะ มึงขับรถมาได้นะ แม่งไม่มีรถให้ผมว่ะ ขึ้นข้างบนเลยก็ได้ ดอง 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 ต่อครับต่อยาวๆ โอ้โห ยาวจัด ไปยาวจัดยาวจัด หมากู ไปถึงแล้วอีกนิดเดียว เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากผมบอกเลย เอ๊ะ ทางไหนวะ โอเคอยู่ข้างล่าง ผมมาทางลัดผมไม่ขึ้นเรือมันหรอก มาแล้วครับหลวงพ่อ เช้าไวจังวะ อย่าพึ่ง
Ethan, what have you done?
อาจารย์ในการทำอะไร อยู่วะ
I did what I had to do.
คุณก็ รู้ว่าผมต้องการอะไร
I freed myself. I freed us all from you, from your rules.
Ethan, don't.
อาจารย์อย่า
I will have what you denied me.
ฉันต้องการอันนี้
You gave it to an outsider, but you wouldn't give it to me!
ทำไมไม่ใช่ ฉัน ล่ะ
I am your flesh and blood.
That was God's will.
สืบชายชาญ
You don't know God's will!
I was trying to protect you, son!
พ่อแม่พ่อลูกตีกัน
The taste is sweet.
โอ้ยหวานมาก เข้าใจหรือยังล่ะ
His soul is not clean. Stop him, please.
จัดการเขาซะได้โปรด จัดการที่ไหนวะ ที่เดิมปะเนี่ย อุ้ย จาน What the fuck? โอเค ผมไม่รู้แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ What the fuck มึงคือใครนะ ว้ายไอ้เหี้ย โอ้ ศึกวิ่งชายอีกอาจะมาละ อ้า ว้าเหี้ย เอาเหี้ยเอ้ยกูเพิ่งใช้โกดไปไอ้สัตว์ ไปละ มันเคลื่อนที่ช้าจัดเลย อ๋อยิงว่าวขอบคุณ จานเพื่อนไม่เอางี้ โอ๊ย ยีดาน โอ้ยทำไมกูโดนอ้าอีธาน ไอ้เหี้ยอีธานไอ้สัตว์ ผมไม่น่าใช้โกดเลยว่ะห่วยแตกชิบหาย โอ้โหเหลือหนึ่งนัดห้องตาย เอ้า ไหวยังอ่ะ ไม่เปลี่ยนตอนไหนด้วยมาเปลี่ยนที่อะไรตอนนี้ โยนไม่ถึง มันคือการบั๊ก ใช่บั๊กแล้วผมยิงไม่ได้ หุ้ยเหี้ย ว้ากูเตะอีก อีธานอีสัตว์ ผมว่าจะทำบั๊กอยู่นะ แม่งเอ้ยส้นตีนหมามาก ฮ่า เปลี่ยนกระสุนก่อน เปลี่ยนแม่งทุกอันละ เดี๋ยวแม่งมาเปลี่ยนทีหลังอีกโคตรเหี้ยเลยผมบอกเลย เหลือนัดเดียว ฮะ โอ้ กูไปก็ได้อีธานเจอกันเพื่อน มึงก็รีบฟื้นตัวให้กูเถอะไอสัตว์ เหี้ยหมด ควายอีธาน แหว่ แม่ อ้าวเวียนกดผิด อีธาน โอ้ โอ้อีธานอ้าไอสัตว์ ผิดทาง มาเปลี่ยนอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยเฮ้ย อีธานอีเหี้ยอีสัตว์อีคุยอีส้นตีนอีหน้าหมีคุยเอ้ยโอ้จ้าอ๋อ โอ้ยแตกกูแตกกูแตกอีธาน ไอสัตว์ยากำลังสายไวๆดิวะ คิดว่าไปหยุดมึงนี่มันง่ายนะหรอวะ อีธานไอ้เหี้ยมึงวิ่งไวจังวะอ้าว อ้าวกระสุนหมด โอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้เว้ย เอาอีธานไอ้เหี้ย ไอ้คุณหลบบ้าง เฮ้ย อยู่ไหนวะ ตายซะไอ้สัตว์อ้าว โอ้ยไอ้ เฮ้ย แม่งกว่าจะตาย
Ethan? No.
Father. Father. I'm sorry.
I know.
I'm so scared.
I know, son.
Can, can you forgive me?
อืม มันทำอะไรไม่ได้ป่ะวะ
Oh, my son. His only fault was that he was mine.
แล้วใครคือเมียโจเซฟเซธอีธาน ปีที่แล้ว ปีก่อนหน้านี้
Why can't I have one?
You know the answer.
But I want to be strong, like you, Father.
ก็แค่ไงเหมือนพ่อไง
This gift can be dangerous.
ของขวัญจากพระเจ้าแล้ว
And I don't want you getting hurt, Ethan.
มันอันตรายมากนะ
Well, what about when I grow up?
Not even then.
But why? I want one.
Because it's not God's plan.
เพราะมันไม่มี พระเจ้าไงลูก
You understand me, son?
เข้าใจยัง
You're an old man.
มันคือคนแก่คน
And when you die, I will take one.
หนึ่ง เดี๋ยวก็ตายไป What the fuck โจเซฟต้องมาเจอที่อะไรแบบนี้ด้วย แล้วกูก็ต้องมาเคลียร์ให้พวกมึง ด้วยเหตุนี้เหรอ
I thought I understood God's plan.
เขาไม่เข้าใจเลย
I thought he wanted me to build a new Eden.
ฉันต้องการสร้างนิวเอเดนขึ้นมา
But I am not his shepherd.
แต่ฉัน ไม่ปกป้องได้
You are. My soul has become a cancer. I am a monster.
ฉันเป็นปี
And I have only spread suffering and death in the name of God. My family is all ashes. And Eden is dust. And there is no redemption for this. No atonement. There is only the justice of God's hand. End this vicious cycle. Give me God's justice.
ข้าจะไม่หาพระเจ้าได้โปรด
Release me.
โจเซฟไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะจะฆ่าเขาทำไมวะ
Release me.
ได้โปรดเถอะ ผมไม่ให้คุณหรอกผมไม่ฆ่าหรอก
Release me.
ได้โปรดได้โปรดมึงได้โปรดไปเถอะไงกูก็ไม่ฆ่า คุณไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วอ่ะ
Release me! Release me!
ประชาชนยังต้องการคนอยู่นะแต่มาฆ่าแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมแต่ลูกคุณเอากระสุนกูไปหมดเกลี้ยงเลยพร้อมกับระเบิดอีกนะไม่ถ้วนระเบิดที่นี่ใช้ดีจังล่ะนั่นก็โวยวายนั่นเนี่ยมันก็ยังอ้อนวอนจากพระเจ้าอยู่นะฮ่าช่วยอะไรไม่ได้ว่ะโจเซฟชดใช้บาปไปนะรออะไรผม fast travel ไปดิใครจะบ้าขับรถแม่งหกพันไมล์เออโคตรไกลเลยจากเหนือจนท้ายเลย
Because of you, we can get back to a normal life. Thanks, partner.
อะไรวะ
Hey.
เจออะไรเจ้าหมา
Hey, Sugar Bear. Couldn't have survived the masked fucks without you.
มาบอกรัชใช่ไหม
He'd be proud of us.
เขาต้องภูมิใจ
Look at what we've built together. How far we've come. There's always going to be trouble out there, but we'll manage, right? There were so many times that
เฮ้ย กระต่าย ข้างๆ What the fuck
I thought we were going to fail. That all of this would be for nothing. But we just didn't give up. Because we had hope. Here's to hope.
แล้วมือกูเป็นเหล็ก ในที่สุด Far Cry New Dawn ได้จบแล้ว เย้ โอ้โคตรปวดหลังเลย ก็หลังจากศึกสุดท้ายระหว่างไมกี้กับลู ผมก็ไม่ได้ฆ่าไมกี้นะ เออ ก็แบบเหมือนว่าให้มันชดใช้กรรมไป ส่วนโจเซฟต้องการที่ว่าจะไปหาลูก เออ จะแบบขึ้นไปอยู่กับพระเจ้า ผมก็ไม่ฆ่า เพราะว่าประชาชนยังต้องการเขาอยู่อ่ะ อืม ผมคิดในมุมมองผมนะ ส่วนมีบางอย่าง อย่างเอาพวกอะไรอย่างที่ผมไปปลดล็อกเพื่ออัพตัวเองขึ้นมา บางครั้งผมก็อาจจะไม่ได้ถ่าย แล้วก็ปลดล็อกชุดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าการอะไรแบบนี้ ผมว่าคนอื่นก็ไปเล่น ไปเล่นเองอะได้ คนก็น่าจะรู้อะไรประมาณนี้ อืม สิ่งสุดท้ายคือนานมาก แล้วทำให้เราเดินช้ามาก ซึ่งเสียใจนะ แต่อีธานไม่น่าทำแบบนั้นเลย กับพ่อตัวเอง สมควรเผาไหม ต้นไม้ของพระเจ้า ก็สมควรนะ แต่ดีนะที่เราได้มาก่อน แต่ถ้าตกอยู่ในมือคนไม่ดี คนชั่วเงี้ย มันก็ไม่โอเคนะฮะ สำหรับ Far Cry New Dawn ได้จบแล้ว ไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่ด้วย ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่คอยรับชมรับฟังมาตลอด เนื้อหาอาจจะมีไม่เยอะมาก แต่ผมก็จะคลี่คลายไปให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้แปล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ ผมเน้นความบ้าระห่ำอย่างเดียว ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกกฎของการเล่นเกมก็ได้ แต่การเล่นเกมคือการเล่นให้สนุกสนานครับ ไม่ได้ทำให้ตึงเครียด มันอาจจะตึงเครียดบางครั้งในมือ ในแบบว่า ตึงเครียดเฉพาะเวลาที่เราคิดไม่ออกเว้ย ว่ากูต้องแปลอะไร อะไรอย่างเงี้ย คำหยาบครับ มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ช่องนี้ ร้อยเต็มร้อย ก็ถ้าเป็นเด็กนะฮะ หาผู้ปกครองมานั่งชมด้วย แล้วก็ให้เขาได้แก้ไขอะไรหลายๆอย่าง ถ้าดูเองก็อย่าเอาไป อย่าเอาไปใช้นะ คำหยาบหลายๆคำอ่ะ มันไม่ดี ก็ เกมหน้า ไม่รู้ว่าจะคืออะไร ผมว่าอยากทำซีรีส์ Far Cry ให้จบนะ เย็นถึง Far Cry หก เลย เออ ประเด็นคือ Far Cry หก ผมยังไม่ได้ซื้อเลย ก็ถ้าซื้อแล้วก็น่าจะเอามาจัดเลย ประมาณนั้น แต่ซีอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมอยากเล่นมากเลยนะ ยังไม่ได้เล่นเลย มาเฟีย ผมอยากเล่นมาเฟียจัดเลย อืม ผมอยากกลายเป็นวิโตสกาเลต้าแหละ อ่า ภาคสอง ก็แบบอยากเล่นมาก ก็สำหรับ Far Cry New Dawn ก็จบไปเท่านี้ ไปละ เจอกัน ใครที่ยังไม่กดไลค์ ฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย คอมเมนต์ได้คอมเมนต์นะ กด sub เยอะๆอย่า เยอะๆอย่า ไปแยะ จุ๊บๆ ยูฮู